รถ ลากอ้อยตัวลูกครับ ล่วง วันนี้ช่องนาคบัวก็จะพาท่านมาดู การกู้ การกู้รถอ้อยรถพ่วงตัวลูกอะตัวลูก ตัวลูก ตอนนี้ รถแมคโครกำลังจะเดินทางเข้าไปครับ รถแมคโครเดินทางเข้าไป เพื่อไปกู้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆรถตัวลูกล่วงเนี่ยนะสิบล้อล่วงเนี่ยนะ ก็คือรถชาวบ้านส่วนรถแมคโครนี่เป็นรถโรงงานอ้อยที่บางกระทุ่ม ตอนนี้กำลังกู้ รถพ่วงลากอ้อยครับท่านผู้ชม รถแมคโคร ใหญ่ มากู้อ้อย มากู้รถลากอ้อยล่วงข้างถนน กู้ ซากอ้อย ที่รถตัดอ้อยตัดไว้แล้วใส่ไว้ใน กระบะ ถนนน้อยนี่ครับ ถนนน้อยมันทรุด ก็เลยทำให้ ตัวลูกยุบ ลงไปที่ กลางนาชาวบ้าน ตอนนี้ก็กำลังกู้กันอยู่ ก็คงจะไม่ไม่ยากนะท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้ถึงฤดูการตัดอ้อยทาง ชาวไร่อ้อยก็เริ่มดำเนินการตัดอ้อยกัน ถนนซอกซอย ไปไร่ไปนา มันก็ เล็กไม่มาตรฐาน พอใส่อ้อยรถอ้อยรถพ่วง วิ่งผ่านมาก็ทำให้ ยุบ ลงนาชาวบ้าน ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะกู้เพื่อขึ้นมานะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดู ทางแถบโน้น
เลยโรงงานตาลไปทางโน้นเหรอ
อ่านั่นแหละทางหมู่บ้านอ่ะ
อ่าไป อ่าจากไปเลยเลยหนึ่งกลุ่มมาในเทศบาลในกลุ่มครับ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
สี่แล้วครับ
อ๋อ อันนี้อันนี้มันมันเกิดเสียหายอะไรไหม
อันนี้คงไม่เป็นไรมากครับ
อ๋อ กระบงกระบะก็เป็นเหล็กอะเนาะ โครงกระบะเหล็ก ครับ ตอนนี้ก็กำลังกู้อ้อยออกแล้วก็ แมคโครยกขึ้น เราดูตอนที่เขายกในช่วงต่อไปตอนนี้อ้อยออกใกล้หมดแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลัง ใช้โซ่ เกาะ จุดที่เหมาะสมในการที่จะยก รถพ่วงขึ้นนะครับ กำลังหาจุดที่เหมาะสม กำลัง เดี๋ยวก็คงจะเจอจุดที่เหมาะสมเพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัว รถพ่วง นะครับ ตอนนี้ก็กำลังคำนวณลัง นั่นกันอยู่ แล้วครับตอนนี้ก็กำลังจะยก ตอนนี้รถ พ่วง ลากอ้อย ล่วง ถนน เข้าไร่เข้าสวนมันยุบก็เลยทำให้ตัวลูก ของรถพ่วงล่วงอยู่กลางนาตอนนี้ ก็กำลังจะกู้ยกขึ้นมา นี่ครับ เห็นว่าจะเป็นรถ แมคโครเดินเข้ามาใกล้ข้างหลัง ตัวพ่วง ทีนี้ก็จะโซ่มัดบุ้งกี่แมคโคร ตอนนี้ยกแล้วครับเริ่มยกแล้ว เริ่มยกแล้วเริ่มขยับแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มยกแล้วเริ่มยก ตอนนี้แมคโครขยับหาพื้นที่ ขยับหาพื้นที่ขึ้นมายืนบนถนน ตอนนี้ เตรียมยกแล้วครับ ทีมงานที่มาจากโรงงานอ้อย อำเภอบางกระทุ่มก็ลงจากตัวรถพ่วงแล้วครับ ตอนนี้กำลังงัด กำลังยก ยกแล้วครับ อึบ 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 ยังไม่เหมาะครับเดี๋ยวก็จับที่ใหม่ อึบเอาตอนนี้เอาละ เข้าที่แล้ว อึบ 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 ยังยัง ดูจังหวะดูสลิง
ได้ป่ะแม่
สลิงไหนไม่รู้
สลิงรถมีเอามาป่ะ
อยู่รถออกมีรถ
ตอนนี้แมคโคร ขยับ จากฝั่ง ด้านข้าง ที่รถพ่วงล่วงไปก็ขยับมาท้ายรถแล้วก็ลองยกดูแล้วไม่ขึ้น ตอนนี้ก็ข้ามมาอีกฝั่งถนน จากนาอีกแปลงหนึ่ง ก็ น่าจะขึ้นง่ายเพราะว่า ยื่นแขนยื่น เบ่งบุ้งกีง่ายแล้วก็กำลังน่าจะดีกว่า หมายถึงกำลังยกอะกำลังยกของแมคโคร ตอนนี้กำลังมัดอยู่ นี่ครับ ฮึบ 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 ครับขึ้นแล้วครับ ถ้ายืนฝั่งนี้รถแมคโครจะมีกำลังดีแล้วก็ มีกำลังดีแล้วก็ยกง่ายเพราะมันอยู่ศูนย์ศูนย์ เรียกศูนย์ถ่วงกันพอดี ครับ ตอนนี้ก็เข้าที่แล้ว นี่ครับ รถพ่วงขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็ ตอนนี้เอารถอีกคันมาลังถ่วง ลังถ่วงเพื่อให้ ตัวรถพ่วงที่ตัวลูกที่ล่วงลงเนี่ย ขึ้นบนถนนให้ได้แล้วแมคโครก็จะลังกันต่อมานะครับ ตอนนี้มัด สลิง ติดพ่วง รถตัวแม่ เสร็จแล้วครับ จะเริ่ม ชักลากแล้ว เริ่มชักลากชักดึงแล้วครับเริ่มดึงแล้ว ยกท้ายขึ้นแล้ว ยกขึ้นแล้วครับ ยกขึ้นบนถนนแล้ว ตอนนี้เอา เอาท้ายของพ่วงที่ร่วงข้าง ถนนขึ้นไปได้แล้วครับ แต่ยังล้อหน้ายังอยู่ ตอนนี้ ตัวหลังขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวจะจะเอาบุ้งกียกท้าย หลังบุ้งกี บุ้งกีของแมคโครยกท้ายดันขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับยืนกลางถนนแล้วตอนนี้ล้อหลัง ตอนนี้ก็จะมายกด้านหน้าครับ แมคโครก็เดินตัวมาจะมาเดิน ยกด้านหน้า ตอนนี้ก็กำลังหาที่เกาะ เอาบุ้งกีแมคโครเกาะด้านหน้า ของลูกรถพ่วงครับ ตอนนี้ก็กำลัง ใช้รถ สลิงเกาะ ยกขึ้นแล้วครับ ยกขึ้นแล้ว ยกขึ้นเรียบร้อย ถึงกลางถนนแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อย ขึ้นอยู่กลางถนนแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ลาก รถพ่วง ตัวที่ล่วงถนนขึ้นมาได้แล้วครับ มาถึงนี่แล้ว โอเคการยก รถพ่วงที่ล่วงถนนข้างทาง ก็สำเร็จลุล่วง ไปด้วยดี ครับ ลากขึ้นมาบนนี้แล้ว เดี๋ยวก็จะมีรถ เปล่าเข้าไป เอาอ้อยกลับ ขึ้นรถเปล่าแล้วก็ถ่าย ไปคันอื่น ครับคันนี้ขึ้นมาแล้ว ครับวันนี้ ช่อง YouTube นาคบัวพาท่าน มาดูการกู้ซาก กู้รถพ่วง ตัวลูกที่บรรทุกอ้อยเต็มแล้วก็ยุบล่วงข้างถนนไปก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วกู้ขึ้นมา เอาไว้พบกัน ในคลิปหน้านะครับฝากช่วยกดแชร์กดไลค์ ให้เยอะๆด้วยครับช่อง YouTube นาคบัวยัง ไม่มี รายได้กับเขาเลยครับ เพราะเป็น ช่องที่ น้องใหม่ แล้วก็ผู้สูงอายุทำเองครับผมนเรศนาคบัวอายุ หกสิบหกปีครับได้เป็นผู้ถ่ายทำ นี่ครับขึ้นมาแล้วขึ้นบนถนนใหญ่แล้ว อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ